ไอ้หยา ช่วยด้วย
โอ้
สวัสดีครับ
ผมสมาร์ทครับ
บูมครับ
ยูโรครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาดู teaser ตัวสุดท้ายของ Top Form กอดกันมั้ย นายตัวท็อปกันแล้วนะครับ
ใช่
ตื่นเต้นมากครับ
ซึ่งความยาว 4 นาที
ใช่
ยาวมาก ดูกันแบบ non-stop ไปเลย แล้วมีกระซิบมาว่าให้ยูโรเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีด้วย เพราะว่ามันจะมีฉากแบบ
เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่า
โอเค
มา
รางวัลหนุ่มน่ากอดอันดับหนึ่งนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างเกรียวกราวครับและนี่คือ Akin ครับ
จริง พี่โคตรหล่อ
ดาวคนคู่
หล่อจริงหล่อจริงหล่อทั้งคู่
พี่อย่าบอกนะว่าผมเล่นกับไอจีนนะ
And action
เป็นไงเจมส์เริ่มงานวันแรก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ reset เลย
เป็นไงเจมส์เริ่มงานวันแรกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลย
เล่นดีมากเลย
ครับผมช่วยนะครับ
ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เชื่อนะ จริงครับ จริง มองตาฉัน หายใจ
เฮ้ย
เฮ้ยความรู้สึกกลับมา
สวัสดีครับอาจารย์ ฉันไม่เป็นอาจารย์ไหนแต่เมื่อไหร่วันนี้ผมจะตั้งใจทำให้เต็มที่แล้วเจอกันนะครับ ไอ้ข้าวไม้มันเพี้ยนไปแล้วพี่ Akin ครับแล้วเมื่อเช้าพี่ตื่นกี่โมงครับ
ไอ้นี่มันร้าย
พี่ Akin พี่อยู่ข้าวไหม พี่ไปกินรถผมไหม ฮะ กินรถอมไหมครับ
ผมจะไล่ตามพี่ให้ทัน และไปอยู่ข้างพี่ให้ได้
ไอ้หยา
พี่จีนครับถ้าให้เปรียบดาวเหนือเป็นใครสักคนในชีวิตเนี่ยพี่จีนนึกถึงใคร แต่สำหรับผมคือพี่จีนเนี่ย น่ารักจัง ถ้าวันไหนที่ผมได้รางวัลแล้วเนี่ย แล้วความรู้สึกของเรายังเหมือนเดิมอยู่ เรามาคบกันนะครับ
ไอ้หยา อือหือ
ยัง โอ้
โอ้ย
ขนลุก
ผมจะทำให้พี่เป็นของผม
เฮ้ย ยูโร
ยูโร
ยูโร เรือผี ฮัลโหลพี่คินพี่คินรู้หรือยังครับว่าผมได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงหน้าใหม่ด้วย
ไม่รู้สิ
ร้อน
รู้แค่ว่า
ผมปรับอารมณ์ไม่ทัน
ผมกำลังสนุกกับ คุณ Akin อยู่เลย
มึงเป็นใคร
ผมเป็นใครกันนะ
กูรู้ว่ามึงเป็นใครจอห์นนี่
ไม่ได้กับมันแล้วหรอ
ใครที่อยู่ใกล้พี่อ่ะ เขาก็หลงกันทั้งนั้น มันอยู่ที่พี่ว่าจะเล่นด้วยหรือเปล่าทั้งที่เราสัญญากันแล้วแท้ๆอะ
โง่เอ้ยทำไมไม่บอกจริงไปตรงๆพี่ก็รู้สึกไงไม่ใช่หรอ
เฮ้ย
กูอยากรู้มึงเตรียมใจจะเจออะไรแบบนี้ใช่ไหม เอาสิพี่
เฮ้ย
คุณทั้งสองคนเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมฮะ
น่าจะมือใหม่ ยังแยกความรู้สึกของตัวละคร กับความจริงไม่ได้ ผมขอกอดพี่สักครั้งได้ไหม
ได้ไหม
มึงอยากได้อะไรมึงบอกมาเลยกูยินดีทำให้มึงทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่
เฮ้ย ปีกน่ารักมาก
เฮ้
เฮ้ย
ย ดีมาก
คือ อึ้งจนพูดไม่ออกเลยฮะเดี๋ยวจะบอกว่า โอ้
หลากหลายอารมณ์มาก
ร้อนอ่ะหน้าร้อนรู้สึกว่าหน้าร้อนแล้วก็
เจอ NC เข้าไปแบบทำตัวไม่ถูกเลย
ทำตัวไม่ถูกจริง
ดู CG ปีกอ่ะอันนั้นแบบฟุบขึ้นมาอันนั้นว้าวมาก
อืม
จริง
แล้วก็ end scene ที่ไม่ได้ดู
แอบดูหรือเปล่า
ช่วงแรกๆอ่ะ
มีนิดนึงด้วยเหรอสำหรับผมรู้สึกว่า ตื่นเต้นแล้วก็เขินมากๆขนาด ตอนเนี้ย ดูแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังเขินอยู่เลย
มันมีหลาย ๆ ซีนที่แบบเคยเล่นไปแล้วอาจมีบางซีนที่เราแบบอาจจะลืม
อืม
ไปบ้างแต่พอได้มาดูแบบความรู้สึกณตอนถ่ายมันก็กลับมา
ใช่
อารมณ์ของตัวละครมันก็กลับมา อย่างเช่นแบบซีนจิ้มอกเมื่อกี้ ดีมาก แล้วก็มีซีนหนึ่งที่ผมตกใจ <laughs> ก็คือ พี่เจตไปคล่อมพี่ได้ยังไง จริง อันนี้จริง
มีอะไรจะบอกซีรีส์จริง
ฟินกว่านี้แน่นอนครับผม
อย่าลืมติดตาม Top Form กอดกันมั้ย นายตัวท็อปเป็นโปรเจกต์ของ WeTV Original นะครับ on air ทาง WeTV เจอกันวันที่
20 มีนาคมนี้ครับ
วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย